ก็คือแนวทางของเราเนี่ยคือเราต้องไปฟังเจตนารมณ์ของผู้เสนอก่อนนะครับเราจะต้องไปฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องประชาชนจะได้อะไรที่สำคัญที่สุดการเสนอต้องไม่สร้างให้เกิดความขัดแย้งของคนในประเทศนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่เมื่อสักครู่นี้สสทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนเราคุยร่วมกันนะครับประเด็นหลักๆก็คือ ประเด็นของการที่จะเตรียมความพร้อมในส่วนของพรรคกล้าธรรมในการที่สสทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนจะเข้าไปทำหน้าที่ในการประชุมร่วมของรัฐสภาสุดสัปดาห์นี้ นั่นก็คือวาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับก็ได้มีการกำชับว่า สิ่งที่มีประโยชน์นะครับสิ่งที่จะไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในประเทศเนี่ย พวกเราในฐานะสสพรรคกล้าธรรมเราจะเข้าไปรับฟัง นะครับผู้เสนอทั้งสองท่านซึ่งก็คือท่านประธานวิปรัฐบาล ร่างของท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณกับร่างของท่านสสพลิตวัชรศิลป์จากพรรคประชาชนนะครับนอกจากนี้ ก็ยังได้มีวาระที่ ทั้งกรรมการบริหารพรรค ทั้งทางสมาชิกพรรค ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยร่วมพูดคุยกันหารือกันในการที่จะทำอย่างไรให้พรรคกล้าธรรมเนี่ยซึ่งเพิ่งเกิดมาไม่นานเป็นพรรคที่จะสามารถเป็นตัวเลือกให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ดังนั้นเองมติของที่ประชุมเนี่ยคือเราต้องการที่จะขยาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาชิก รวมไปถึงจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ ซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่าพรรคกล้าธรรมเรามีความพร้อมที่จะส่งผู้สมัครไปยังทั่วทุกภูมิภาคนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาบ้านเมืองโดยเฉพาะวันนี้เนี่ย หัวหน้าพรรคกล้าธรรมท่านศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์ รวมทั้งท่านประธานที่ปรึกษาท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการและเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็ถกปัญหา เรื่องของพี่น้องเกษตรกรว่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าตลอด ระยะเวลาตั้งแต่เราเปิดพรรคกล้าธรรมขึ้นมาเนี่ยมีตัวแทนจากเกษตรกรเนี่ยมายื่นหนังสือ ใน เรื่องของความเดือดร้อนสำหรับเกษตรกรหลายเรื่องนะครับที่พรรคกล้าธรรมแห่งนี้เราก็อยากจะเป็นสถาบันที่เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะครับแล้ววันนี้ผมก็ ขออนุญาตนะครับจริงๆผมเชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนก็คงจะรู้จัก อยู่แล้วนะครับสสชัยภูมิอัครแสนคีรีโลวีระซึ่งก็เป็นตัวเต็งก็เป็นว่าที่บุคคลที่จะมาทำหน้าที่ในการเป็นโฆษกพรรคกล้าธรรมนะครับน้องชายคนนี้ก็คงจะเป็นกระบอกเสียงให้พรรคกล้าธรรมโดยเฉพาะคงจะมาพูดคุยนะครับกับพี่ๆสื่อมวลชนในวาระถัดไปนะครับ